โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะเออ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Stands Awakening กันอีกเช่นเคยนะทุกคนเออ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่กับแฟนสุดที่รักของเรากันอีกเช่นเคยนะคุณผู้ชมอืม
สวัสดีนะฮะ
อ่ะนะคะอ่ะก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการรีวิวในส่วนของ Stand Gold Experience นั่นเองทุกคน แต่ว่าเป็น Gold Experience ภาค Golden Wind นั่นเองเนาะ ซึ่งถ้าใครเนี่ยได้ไปชมในส่วนของคลิปแรกของเราเลยเนาะตอนตอนที่อ่าเราเล่นกับแฟนน่ะ ก็จะเห็นว่าเราเนี่ยก็ใช้ในส่วนของไอ้เจ้า Gold Experience Golden Wind ตัวแรกถ่ายปกคลิปด้วยนั่นเองเนาะ แต่ว่าเราเนี่ยยังไม่เคยทำการรีวิวแบบรายละเอียดของมันจริงๆ แล้วก็พวกค่า stats ต่างๆของมันนั่นเองนะคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาดูกันนะว่ามันเนี่ยจะแบบมันทำไมมันถึงแบบว่าต้องมีแยกภาคด้วยนั่นเองเนาะ มันจะแตกต่างกันขนาดไหนกับ Gold Experience นั่นเองนะคุณผู้ชม แต่ก็มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากหรอกตอนนั้นนะ ถ้าใครได้ดูคลิปก็จะเห็นว่าแฟนก็ได้บอกแล้วนะว่ามันแตกต่างกันแค่ไม่แตกแทบไม่แตกต่างเลยด้วยซ้ำนะคุณผู้ชม อ่ะแต่ก็จะมารีวิว skill แบบ skill คร่าวๆของมันให้ดูแล้วกันนะ ที่แบบมารีวิว Stand ตัวนี้ก็ไม่ใช่อะไรหรอกทุกคนไม่รู้ว่าจะรีวิว Stand อะไรแล้วนะคะ เออ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวกันนั่นเองนะคุณผู้ชม โอเค แต่ก่อนอื่นเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการทำมันก่อนเลยละกันนะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของวิธีการทำให้เจ้า Gold Experience ภาค Golden Wind เนี่ยก็คือง่ายมากๆเลย ขั้นแรกก็คือหาในส่วนของไอ้เจ้า Stand Gold Experience มานั่นเองคุณผู้ชม อืมซึ่งโอกาสที่มันจะออกเนี่ยมันก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะจาก Arrow ธรรมดานั่นเองนะคุณผู้ชม เออทุกคนก็น่าจะรู้เนาะ เสร็จปุ๊บเนี่ยไอเทมต่อไปก็คือ Requiem Arrow เลยคุณผู้ชม อืมหาในส่วนของ Requiem Arrow เท่านั้นก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนั่นเอง แต่ตรงนี้เนี่ยคือเราต้องมีดวงอยู่ส่วนหนึ่ง เรียกว่ามีดวงไหม เออถามว่าเรียกว่าโชคร้ายละกันนะคะ เรียกว่าโชคร้ายละกันนะคุณผู้ชม อ่ะสำหรับในส่วนของความโชคร้ายนี่ก็คือ Gold Experience เนี่ยมันถ้าใช้ Requiem Arrow จะทำได้อยู่สองแบบก็คือ Gold Experience Requiem ก็คือ Gold Experience น่าจะติด Requiem นั่นเอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนาะ แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ Gold Experience ภาค Golden Wind ก็คือไม่ติดในส่วนของ Requiem นั่นเองนะคุณผู้ชม ซึ่งโอกาสจะออก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็คิดดูแล้วกันว่าตั้งแต่คลิปแรกเนี่ยคือดวงซวยขนาดไหนได้ไม่ติด Requiem มาคุณผู้ชมเอออ่ะก็แต่คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวให้ดูแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของมันนั่นเองนะคุณผู้ชมอืมโอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ Golden Experience Golden อะไรล่ะ Gold Experience ภาค Golden Wind นะคุณผู้ชมแค่จะปนเปกันแล้วอ่ะโอเคอ่ะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ก็เหมือน Gold Experience เป๊ะเลยนั่นเองนะคุณผู้ชมแค่เปลี่ยนสีตรงเต่าทองเฉยๆนั่นเองจ้ะตอนแรกถ้าเป็น Gold Experience ธรรมดาจะเป็นเต่าทองสีเขียวเนาะเอออันนี้เป็นสีออกน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินนั่นเองคุณผู้ชมอืมเห็นปะ อ่ะ โอเคนะคุณผู้ชม ป่ะเดี๋ยวเราจะไปทำการรีวิวในส่วนของสกิลของมันกันก่อนเลยดีกว่านะทุกคนอ่ะโอเคแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปชมในส่วนของสกิลต่างๆของมันก็จะบอกในส่วนของค่า stats ของมันก่อนนะคุณผู้ชมสำหรับค่า stats ของไอ้เจ้า Gold Experience ภาค Golden Wind เนี่ยก็คือค่า power จะอยู่ที่ระดับ A ลบนั่นเองเนาะ speed อยู่ที่ A ความทนทาน durability อยู่ที่ระดับ C บวกนะ ถามว่าแตกต่างจาก Gold Experience ไหมในส่วนของค่า stats ก็แตกต่างนะคุณผู้ชม ในส่วนของค่า power เนี่ยไอ้ Gold Experience อยู่ที่ระดับ C นั่นเองนะคุณผู้ชม แต่ว่าไอ้เจ้า Gold Experience ภาค Golden Wind เนี่ยจะอยู่ระดับ A ลบนั่นเอง แล้วก็ส่วนความ speed เนี่ยความเร็วก็จะเท่ากัน ความทนทานไอ้เจ้า Gold Experience เนี่ยความทนทานจะน้อยกว่าภาค Golden Wind นั่นเองเนาะ ถ้าเป็นอ่า Gold Experience ธรรมดาจะอยู่ระดับ D Golden Wind เนี่ยจะอยู่ระดับ C บวกนั่นเองนะคุณผู้ชม เอ๊ะ คือมันน้อยหรือมากกว่าวะ เออ มากกว่าสินะคุณผู้ชม อ่ะ อ่ะ โอเค ทุกคนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปรีวิวในส่วนของสกิลของมันกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชม โอเคทุกคนในส่วนของสกิลแรกเลยเนี่ยก็คือสกิล E กดค้างไว้นั่นเองนะ Muda Barrage เนาะ Gold Experience Golden Wind throws a giant pack of punches with fast speed นั่นเอง สกิล E กดค้างไว้เนี่ย ไอ้เจ้า Stand ตัวนี้จะทำการทุ่มใส่หมัดใส่ศัตรูด้วยแรงที่มหาศาลด้วยนั่นเองเนาะ ด้วยความเร็วที่เร็วนะคุณผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนั่นเองว่ามันจะทำ damage แรงขนาดไหนเชียวเนาะสำหรับสกิล E กดค้างไว้นั่นเอง สาม สอง หนึ่ง อ่ะ เจ็ดจุดห้า นะคุณผู้ชม อ่า cooldown มันประมาณ ห้า วินาทีนั่นเองเนาะ เดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบนึงละกัน เออ มีเสียงเอฟเฟกต์ของไอ้เจ้า Gold Experience ด้วยเองเนาะ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ เจ็ดจุดห้า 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 ต่อหมัดนั่นเองนะคุณผู้ชม ต่อยเร็วแล้วก็สกิล cooldown ก็ถือว่าเร็วอยู่นั่นเองปะเราไปรีวิวในส่วนของสกิลต่อไปกันเลยทุกคนสำหรับในส่วนของสกิลต่อไปก็คือสกิล R นั่นเองนะ เออ Gold Experience Your senses will go berserk as well as your movement นั่นเองนะคุณผู้ชม อันนี้คือสกิลท่าของมันเหรอเนี่ย โอ้โห อย่างยาวเลยนะ Gold Experience Golden Wind strikes the opponent with life-giving power slowing down their movement while knocking them back a fair bit นั่นเองนะคุณผู้ชม อ่ะ คือเอาง่ายๆไอ้เจ้าสกิล R ตัวนี้เนี่ย ไอ้เจ้า Stand Gold Experience Golden Wind เนี่ยจะทำการโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยพลังแห่งชีวิตนั่นเอง ทำให้การเคลื่อนไหวของศัตรูเนี่ยช้าลงในขณะที่สกิลนี้เนี่ยก็สามารถ knocking ในส่วนของศัตรูได้ด้วยเช่นกัน knock back ศัตรูได้ด้วยเช่นกันนะคุณผู้ชม เออ ป้าเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันซิว่ามันจะเป็นยังไงนะ สกิลแห่งชีวิตหรอ โอเคหนึ่งสองสามอ่ะ อ่า cooldown มันประมาณหกไม่ก็เจ็ดวินาทีนั่นเองนะคุณผู้ชม damage อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยดูไม่ทันนะ อีกรอบนึง ยี่สิบสองจุดห้า นะคุณผู้ชม แล้วก็ถ้าศัตรูโดนเนี่ยจะทำให้เกิดการ slow นั่นเองนะ แล้วก็โดน knock back ด้วยนั่นเองนะคุณผู้ชม อีกรอบนึง อืม ประมาณนี้เลย โอเค ไปดูสกิลที่ สาม กันเลยนะทุกคนสำหรับในส่วนของสกิลที่ สาม ก็คือสกิล Y นั่นเองเนาะ สกิล Y ก็น่าจะรู้กันว่ามันเป็นสกิลรักษานั่นเองนะคุณผู้ชม Life Distribution Gold Experience Golden Wind gives life to whoever is in front of him healing them for thirty-five point เอ้ย thirty-seven point five เอช พี นะคุณผู้ชม เออ พูดเร็วไปหน่อยนะเองสำหรับในส่วนของสกิล Y ก็จะเป็นการ heal คนอื่นนั่นเองนะคุณผู้ชม ในเมื่อเราอยู่ข้างหน้าของคนที่เราจะรักษาให้นะกดสกิล Y ก็จะ heal ให้นั่นเอง ซึ่งจะทำการ heal เลือดให้เป็นจำนวน สามสิบเจ็ดจุดห้า เอช พี นั่นเองนะคุณผู้ชม เออ โอเคมาเดี๋ยวเราจะมา heal ให้กันให้กับเจ้าดัมมี่ก่อนละกัน Y อ่าประมาณนี้เลยนะทุกคน cooldown เนี่ยประมาณ สิบสาม ไม่ก็ สิบสี่ วินาทีนั่นเองเนาะ เห็นสกิล heal ใช่ไหมทุกคน สามสิบเจ็ดจุดห้า นั่นเองเนาะ อ่ะ ถ้าใครดูไม่ทันเดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบนึงแล้วกันเนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรา cooldown มันอีกหนึ่งวินาทีนั่นเองคุณผู้ชม โอเค สาม สอง หนึ่ง Y อ่ะ ประมาณนี้เลยนั่นเองเนาะ โอเค ไปดูสกิลต่อไปกันเลยสำหรับสกิลต่อไปก็จะตามมากันติดๆก็คือสกิล heal ตัวเองนั่นเอง V บวก Y นั่นเองนะคุณผู้ชม Self Life Distribution Gold Experience Golden Wind gives life to whoever is in front of him healing them for thirty-four thirty-seven point five เอช พี นะ เออเริ่มจะพูดผิดอีกแล้วสำหรับสกิลนี้เนี่ยก็คือเหมือนกันเลยแค่มันจะ heal ให้กับเรานั่นเอง โดยการที่เรากด V กับ Y พร้อมกันเนาะ V แล้วก็ Y อ่ะโอเคทุกคนนี่ประมาณนี้เลยที่เลือดอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า แล้วแล้วก็ cooldown ของมันเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่ วินาทีเท่ากันกับสกิล Y เลยนั่นเองนะคุณผู้ชม อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวในส่วนของสกิลต่อไปกันเลยนะทุกคน โอเคทุกคนในส่วนของสกิลต่อไปก็คือสกิล F นั่นเองเนาะ Return to Zero นั่นเอง มาอีกแล้วสกิลนี้นะ Gold Experience Golden Wind goes into a pose and whoever attacks them gets the damage reverted back at them. Whoever stops time erases time will get cancelled too นั่นเอง ก็คือในส่วนของสกิลนี้นะก็จะกลับไปเหมือนไอ้เจ้าสกิลทั่วไปของไอ้เจ้า Gold Experience เลยนั่นก็คือสกิลนี้จะทำการโพสท่านั่นเองเนาะ แล้วก็ใครที่โจมตีเราเนี่ย ตอนที่เรากดสกิล F เนี่ยก็จะได้รับความเสียหายเนี่ยกลับคืนใส่ตัวนั่นเองนะคุณผู้ชม แล้วก็ในส่วนของสกิลนี้เนี่ยในช่วงเวลาที่โดนหยุดเวลาหรือว่าโดนลบเวลาเนี่ย ก็จะถูกยกเลิกไปหมดเลยนั่นเองเนาะคุณผู้ชม อ่ะโอเคเดี๋ยวเรากดให้ดูทุกคนก็น่าจะจำกันได้เนาะสกิล F อ่ะประมาณนี้เลยกากบาทที่คุ้นเคยสีเขียวนั่นเองนะคุณผู้ชม อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า cooldown ของมันเนี่ยจะประมาณเท่าเดิมหรือเปล่า เออ cooldown มันประมาณ สิบสี่ วินาทีนั่นเองนะ อ่ะโอเค ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทำการรีวิวในส่วนของสกิลต่อไปกันเลยนะทุกคนโอเคทุกคนอันนี้จะเป็นสกิลสุดท้ายแล้วนั่นเองนะคุณผู้ชมของไอ้เจ้า Gold Experience Golden Wind นั่นเองสำหรับสกิลสุดท้ายก็คือสกิล J นั่นเอง You tell me to pass line before me นั่นเองไอ้ยะ อันนี้คือชื่อสกิลเหรอเนี่ยสำหรับ Gold Experience Golden Wind puts up their opponents in the air and starts beating them up majorly, most likely one shooting them with no escape. This move is usable with any percentage of H P.
สำหรับในส่วนของสกิล J เนี่ยเขาบอกว่าไอ้เจ้า Gold Experience ภาค Golden Wind เนี่ยจะทำการวางคู่ต่อสู้ของตนขึ้นไปบนอากาศ คือยกคู่ต่อสู้ขึ้นไปบนอากาศใช่ไหม แล้วก็ทำการโจมตีพวกเขาอย่างแรงนั่นเองเนาะ แล้วก็ในส่วนของสกิลนี้เนี่ย อืม ท่านี้ใช้ได้กับ เอช พี ทุกเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ เอ้ย ท่านี้ใช้ได้กับทุกเปอร์เซ็นต์เลือดเลยเหรอทุกคน อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะต้องมาดูกันนะว่ามันแบบ one shot หรือว่าอะไรยังไงนะ เอ้ย อันนี้คือเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ย หรือว่ามันมีอยู่แล้วก็สามารถบอกได้นะ หรือว่าจำไม่ได้แล้วก็ไม่รู้นะคุณผู้ชม สำหรับสกิล J ไหนดูสิ อ้าว สกิล J กดไม่ติดแฮะคุณผู้ชม สกิล J กดไม่ติด หรือว่าเราต้องแบบว่าเล็งดีๆ หรือว่าเราต้องคู่กับคนจริงๆหรือเปล่าคุณผู้ชม เอ สกิล J เหมือนจะกดไม่ได้นะคะ แต่ว่าในเทโร่เนี่ยมันบอกว่ามันมีนะในส่วนของไอ้เจ้าสกิล J นั่นเองนะคุณผู้ชม หรือว่ามันโดนเอาออกไปแล้วก็ไม่มั่นใจเช่นกันนะ เออ ก็สำหรับสกิล J ก็สำหรับคือยังไงดี คือสกิลนี้ที่ใช้ไม่ได้ก็คือเอาง่ายๆคือที่พูดมาเนี่ย สกิลนี้ใช้ไม่ได้สกิลเดียวนะคุณผู้ชม แต่ว่านอกนั้นก็คือใช้ได้หมดนั่นเองเนาะ เออ แล้วก็ใครก็สามารถบอกได้ว่าสกิล J เนี่ยมันมีอยู่แล้วหรือว่าไม่มีอยู่ตั้งแต่แรก หรือว่ามันโดนเอาออกไปก็สามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์บอกข้อมูลกันได้นั่นเองนะคุณผู้ชม อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบกับการรีวิวในส่วนของ Stand ที่มีชื่อว่า Gold Experience ภาค Golden Wind นั่นเองนะคุณผู้ชม เออ ก็ถือว่าเหมือน Gold Experience ธรรมดาเลยคุณผู้ชม แค่เปลี่ยนในส่วนของรูปลักษณ์ แล้วก็ เออ <laughs> มีแค่นี้แหละ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะคุณผู้ชม เออ ก็ถามว่าเป็น ถือว่าเป็นความโชคร้ายด้วยละมั้งที่ถ้าเราปะอะไรไม่ได้ดีขึ้นนะคุณผู้ชม มันก็จะหายากนั่นแหละ แต่ก็อย่าหาทำเลยนะ เออ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนั่นเองเนาะสำหรับคลิปหน้าเนี่ยก็ต้องขอดูก่อนว่าจะอ่านในส่วนของ Stand ตัวอะไรต่อไปนั่นเอง ถ้าเจอในส่วนของเจ้า อ่า พอ Platinum Diary ก็น่าจะทำเจ้า เอ่อ โจทาโร่ Star Platinum โอ วี เอ ตัวสุดท้ายเป็นสีส้มแล้วนั่นเองนะคะคุณผู้ชม แต่ถ้ายังไม่ได้เนี่ยก็อาจจะต้องทำการสุ่มหา Stand อื่นนั่นเองนะคุณผู้ชมที่ยังไม่เคยรีวิวนั่นเอง โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ลากับแฟนก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกๆคนไปก่อนเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะ